ตัวอย่างถัดมานะครับพีระมิดตรงนะครับฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีฐานกว้างด้านละ12ยาว30นะครับและสูง8จะมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับจากรูปตรงนี้นะเขาบอกว่านะครับกว้าง12ให้ตรงนี้เป็น12นะครับและเขาบอกว่าเท่าไหร่เนี่ยยาว30ครูให้ตรงนี้เป็น30และโจทย์กำหนดความสูงมานะครับ8สูงเนี่ยถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นสูงอะไรเนี่ยมันคือสูงตรงนะครับนี่สูงตรงตัวนี้ นะครับมีค่าเท่ากับ8นะครับ ตรงนี้เขาให้หาพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับค่อนข้างจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มากนะครับก็คือว่าถ้านักเรียนจับหลักการได้เนี่ยนะครับค่อยๆทำเนี่ยนะครับ มาดูกันเลย ตรงนี้นะครับเราต้องหาสูงเอียงก่อนนักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับสูงเอียงคืออะไรคือเส้นนี้นะ โอเคนะครับนักเรียนสังเกตด้านนี้ยาวเท่ากับเท่าไหร่30นะครับสูงเอียงเส้นนี้นะด้านนี้ยาวเท่ากับเท่าไหร่12นะครับถ้านะครับฐานเนี่ยนะครับมันยาวไม่เท่ากันเนี่ยสูงเอียงมันก็ไม่เท่ากันด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูว่าจริงไหมนะครับครูใช้ปากกาสีแดงนะครับกับสีน้ำเงินในการหานะตรงนี้สีแดงนะสูงเอียงของสีแดงตรงนี้สูงเอียงของสีน้ำเงินนี่ ครูหาแบบนี้นะ โอเคครูจะใช้ สีเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับเราดูสีแดงก่อนนะครับก็คือรูปนี้นะครูเอารูปมาเขียนนะครับจะได้รูปแบบนี้ มุมฉากก็คือตรงนี้นี่นะมุมฉากคือตรงนี้สูงคือ8ครูใส่8โอเคนะครับ แล้วเราใส่อะไรอีกเรารู้อะไรอีก เรารู้ตรงนี้ รู้ยังไงนักเรียนมาดูนะ ดูรูปสีแดงตรงนี้นะ นี่นักเรียนเส้นตรงนี้คือเส้นที่เรารู้ได้ยังไงนักเรียนถ้านักเรียนลากต่อมาตรงนี้นะครับมันจะยาวทั้งหมด12เพราะด้านนี้คือ12ถูกไหมครึ่งหนึ่งก็คืออะไรคือ6ถูกปะ แสดงว่าตรงนี้คือ6โอเค อีกครั้งหนึ่งนะนักเรียนดูสีแดงนะครับด้านที่เราจะหาก็คือตรงนี้นี่ตรงนี้นะ โอเคเรารู้ว่าทั้งหมดมันยาว12ครึ่งหนึ่งมันก็คือ6ตรงนี้คือความสูงนะครับผู้ให้เป็น h นะครับให้เป็น h1 แล้วกันนะ โอเคเพราะสูงเอียงจะมีหลายตัวนะครับนักเรียนอันนี้6อันนี้8คุณไหมมันมาจากอะไรนักเรียน3 4 5นะครับ ตรงนี้ถ้านักเรียนลองคูณ2เข้าไปดู2คูณ3เป็น6ใช่ไหม2คูณ4เท่ากับ8แล้วก็2คูณ5เป็น10นะครับ เรารู้อะไรบ้างเนี่ย รู้8รู้6กับ8อันนี้มีอยู่แล้วนะ6กับ8ด้านที่เหลือคือ10ตรงนี้นะตรงนี้10โอเคเราก็ได้ สูงเอียงของ รูปแรกออกมาแล้วนะครับเป็น 10 เราก็หาพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างที่เราจะหาคือรูปนี้นะ เพราะสูงเอียงมันแปะอยู่กับตรงนี้นะครับนักเรียนสังเกตด้านครูเรียกแบบนี้แล้วกันนะ ซ้ายขวาหน้าหลัง อันแรกที่เราจะหาก็คือด้านอะไร ขวาใช่ไหมด้านขวา ซึ่งด้านขวาเนี่ยมันจะเท่ากับด้านซ้าย สองอันนี้มันจะเท่ากันถูกไหมโอเคนะครับมาดูการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับ พื้นที่ผิว ครูเขียนแบบนี้นะ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา สูตรนะครับ ครูให้ a1 ครูให้เป็น a1 นะ สูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือเท่าไหร่ ฐานคือตรงนี้นะครับ คือ 30 สูงต้องเป็นสูงเอียงก็คือตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตะกี้ที่เราหา มีค่าเป็น 10นักเรียนซ้ายขวาเนี่ยมันมี 2 ด้าน นักเรียนคูณ 2 เข้าไป โอเค นักเรียนจะเห็นว่าตัวนี้กับนี้มันตัดกันได้ นักเรียนแค่เอาอะไรนักเรียน 30 คูณกับ 10 นะครับ จะได้เป็น 300 นะครับ ได้ a1 ออกมานะครับ ก็คือ 300 ถัดมานะครับ เราก็จะมาหาตัว หน้าหลังกันบ้าง หน้าหลังคือตรงนี้นะ พื้นที่ผิวหน้ากับข้างหลังนะครับ เป็นสีน้ำเงิน นี่ ตรงนี้นะ สีน้ำเงิน ครูดึงรูปออกมาวาดนะครับ ครูวาดตรงนี้ละกันนะครับ ตรงนี้คือมุมฉาก สูงตรงคือ 8 นักเรียนต้องหาตรงนี้ออกมานะครับ นักเรียนสังเกตตรงนี้นะ ถ้านักเรียนลากต่อไปทั้งหมดมันยาว 30 ครึ่งหนึ่งมันจะคือ 15 นะครับ ตรงนี้คือ 15 โอเค ครูให้ตรงนี้เป็น ตัว h ตรงนี้คือ h2 ละกัน นะครับ เราก็ใช้ปีทาโกรัสในการหานะครับ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือตัว h2 ยกกำลัง2เท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ยกกำลัง2บวกกันก็คือ 15 ยกกำลัง2บวกกับ 8 ยกกำลัง2 15 ยกกำลัง2เป็น 225 8 8 64 ตรงนี้รวมกันได้เป็น 289 ซึ่งมันก็คืออะไรนักเรียน 17 คูณ 17 นะครับ ได้ 289 นะครับ 17 คูณ 17 ได้ 289 เราได้สูงเอียงออกมาแล้วนะครับ โอเค เราก็มาหาพื้นที่ผิวหน้าหลังนะครับ พื้นที่ ผิวนะครับ หน้า แล้วก็หลัง สูตรนะครับครูให้เป็น A 2แล้วกันนะ สูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือเท่าไหร่นักเรียน ฐานก็คือ 12 คูณสูง สูงคือสูงเอียงได้เท่ากับ 17 นักเรียนสังเกตมันมีหน้าหลังใช่ไหมนักเรียนต้องคูณอะไรทีหนึ่งคูณ 2 อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ตัดนักเรียนก็เอาอะไร 12 คูณกับ 17 นะครับ เราจะได้ A 2 ออกมานะครับ 12 คูณ 17 ได้เป็น 204 204 แบบนี้ นะครับ หน่วยเป็นตาราง เซนติเมตร โอเค ได้มาแล้วนะ ผิวข้างทั้งหมด ที่เหลือหาอะไรต่อนักเรียน หาพื้นที่ฐานนะครับ พื้นที่ ฐาน พื้นที่ฐานนะครับ ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรนักเรียน สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถูกปะ ก็ครูให้เป็น A อะไร A 3 ก็คือกว้างคูณยาว นักเรียนเอา 12 คูณ 13 ได้เลย โทษทีไม่ใช่ 13 30 นะครับ 30 12 คูณ 30 นะครับ ได้เท่ากับ 360เขาต้องการหาพื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่ผิวรวมนะครับ ครูให้เป็น พื้นที่ผิวรวม ครูเขียนแบบนี้นะ A รวม A รวมก็เกิดจาก A 1 กับ A 2 บวก A 3 A 1 คือซ้ายขวา A 2 คือหน้าหลัง A 3 คือพื้นที่ฐานนะครับ ซ้ายขวาได้เท่ากับ 300 นะครับ หน้าหลังได้เท่ากับ 204 พื้นที่ฐาน 360 รวมตัวเลขออกมานะครับ เป็น 864 นะครับ หน่วยเป็น ตารางเซนติเมตร เรียบร้อยนะครับ อาจจะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับ นักเรียนก็ค่อยๆดูนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะงงเนี่ยก็คือตรงไหนคือสูงเอียงนะครับ ตรงไหนคือฐานนะครับ ตรงนี้นักเรียนอาจจะงงนะครับฉะนั้นก็ค่อยๆดูทีละส่วนนะครับ อันนี้ครูเขียนสีเนี่ยแยกแยะให้เห็นแล้วนะครับ ก็คือมีซ้ายขวาเนี่ยจะหาด้วยสีแดงใช่ไหมแล้วก็หน้าหลังจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ โอเค เรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ